นี่คือวิทยายุทธ
ไอ้
เฮ้ยมาแล้ว อาจารย์ของลงแล้ว ไอ้ที่คุณเห็นช้านี่ไม่ใช่นะ100 เฟรมกล้อง100 เฟรมอยู่ โอ้ย โอ้ยมันเด้งแล้วว่ะ พลิกมาอย่างนี้แหละ เขาคั่ว อันนี้อะไร
ผงนัวครับพี่
ผงนัว
เกลือครับ
เกลือ
มะนาวครับ
เมื่อกี้เหมือนล่วง
ไปแล้วไปแล้วพี่ไปแล้วพี่
มาเฮ้ยโนสู้ เอาดิวะ มาแล้ว
เสร็จพี่
จบแล้วครับ
นี่ก็เสร็จละ
พี่เอาต่ำนะ
ได้พี่
6
เรียบร้อย6 4 เอียวพี่11ไฮโลแดกรอบวง กุ้ง3 ดอกพี่ ยังไงก็ได้
น้ำเต้าปูปลากุ้งป่ะ
ว้าวเนี่ยพี่เขาเรียกกุ้งโคโยตี้
โอ้โหแล้วนี่แล้วเวลาเขากินเขากินยังไงอ่ะ
ก็กินตักกินแบบนี้เลยพี่
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ นี่คือเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเราพร้อมทาน ครับผมน้ำหมกเราตักใส่จานเลย นี่ หมกครับ